เนี่ยลูกสุกอ่ะ ตำหลักมันจะสุกเดือนเดือนเดือนธันวาครับผมเดือนพฤศจิกาเนาะพฤศจิกา ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ ก็มาดูกาแฟเนาะแล้วก็ห่างหายไปนานแล้วตั้งแต่เก็บเห็ดเนาะแล้วก็ ช่วงนี้ผมก็บ่ได้เก็บเห็ดพี่น้องแล้วก็เห็ดก็ช่วงนี้ฝนตกหนักเลยวันนี้ตกมืดมือเลยครับแล้วก็ช่วงนี้ก็มาเฮ็ดกาแฟตั้งแต่ตั้งแต่ผมเฮ็ดคลิปมาเก็บเห็ดพี่น้องแล้วก็ผมก็ถิ่มกาแฟไปเลยพี่น้องแล้วก็กาแฟมันก็ แบบเละเละตุ้มเป๊ะเลยพี่น้องตอนนี้ก็มาเคลียร์เนาะเคลียร์กับบ่แล้วพี่น้องแบบโตผู้เดียวเนาะครับเนาะ ที่พาไปเบิ่งกาแฟนะครับมาสวนกัดไล่ไล่กาแฟผมนะครับผม ช่วงนี้ก็มีสุกนี่ก็มีแปลกพี่น้องอันนี้เดือนสิงหาก็สุกแล้วก็มีโอ้ยเงินหลายพี่น้องดูเด้อให้เบิ่งอันสุกเนาะ โอเคครับผมให้เบิ่งอันสุกครับผม นี่ครับอันสุกสุกงามขนาดครับมันช้ำเลยดูดิ มันย้อนแสงจะน้อยเด้อครับเด้อ นี่ครับมันสุกมันช้ำมันดีครับแบบนี้ ดูดิ เนี่ยลูกสุกอ่ะ ช้ำเลยนะ อันนี้มันกินได้เด้อพี่น้องนี่ กินได้ครับผม นี่ดูช้ำงามเลยขนาดนี้สีมัน ถึกใจแต่อันนั้นก็ กระลอกพวกกระลอกพวกบางเนาะกระลอกกระแตเข้ามากินพี่น้องแต่ว่าเป็นยังนะว่าพี่น้องแต่ว่ามีบ่ให้ลายครับมันสุกสุกครับผม นี่ครับมันก็สุก นี่ครับมีตู้ง่ายๆครับพี่น้องนี่แต่ว่าสุกห่างๆอยู่นะ แต่ว่าสุกห่างๆครับผมนี่มันมีอยู่เลยครับพี่ เนี่ย ครับผม สุกงามขนาดเลย นี่ครับผมก็ปลูกไปเรื่อยสินะครับผม เมื่อได้ว่างผมก็ปลูกไปตามภาษาผมนั่นแหละนะครับ นี่ แต่ผมมาเคลียร์นะครับเนาะ ตอนนี้ใครนี่พอเบิ่งได้ครับผมเพราะว่า ตั้งแต่ได้ยาออกก็พอได้ยางได้อยู่ตะกี้โอ้หกปันยังพี่น้อง เบิ่งบ่จืดกันเลย พี่ครับ นี่ครับผม นี่คือมันตำหลักมันจะสุกเดือนเดือนเดือนธันวาครับผมเดือนพฤศจิกาเนาะพฤศจิกามันจะสุกครับผมเนี่ยตำหลักนะ ตำหลักไม่สุกเดือนพฤศจิกาครับผมตำหลักนะเนี่ย อันเขียวๆเนี่ย นะครับ โอเคครับผม มีภาพเบื้องพวกนี้ นี่ครับมันสุก อันนี้มันไม่มีนวลมันไม่มีใบเลยครับผมเพราะว่ามันส้มไปเลยว่านวลมันไหลอ่ะ ถิ่มใบหมดเลย นี่ครับผม ปลูกทุกมองนะนี่ผมอยากปลูกได้ผมก็ปลูกครับผม ปลูกไปทั่วเนาะ หรือตัวนี้หน่อยๆมันออกดอกเอาหน่วยไปน้องมึงหน่วยมันหลายขนาดเลยนี่ อันนี้ดำๆนี่คือมัน คือมันคือมันสุกไปเลยพี่น้องแบบว่ามันมันแก่เห็นไหมเห็นปะมันมีในเนี่ย อันนี้ตากแดดได้พี่น้องใส่ได้ได้เนี่ยตากแดด ตากแดดครัวได้อันที่ดำๆอันนี้คือมันสุกไปแล้วเนาะ เนี่ย อันนี้ก็เริ่มสุกครับเก็บได้เนี่ย ตำหลักจังสิก็เอาได้พี่น้องดำๆก็เอาได้หมดแหละเก็บได้หมดนะครับ เอาได้หมดครับผม เนี่ยเก็บเก็บได้แล้วพี่น้องถ้าสิเก็บเนี่ยก็บ่มีเวลาพี่น้อง เนี่ยดูดิตัวนี้พี่น้องดูดิ ไปอลาดเลยพูดต้นเนี้ย โอ้ยหน่วยบดใหญ่เลยพี่น้องหักมันเลยวะ บนนี้ ดูมีหน่วยใหญ่ๆพี่น้องดูดิ พูดนะ หักมันเลยไหม ต้นไม้หักทับมันพูดนะพี่น้องโอ้หน่วยไหมพี่นี่ เบิ่งเด้อนี่ นี่ครับ นี่ นี่นะผมงานที่ผมต้องเฮ็ดครับผมเนี่ย ไม่ซูมือสินะครับผม แล้วก็ เราต้องมาเด็ดยอดอันที่ทิมมันแตกยอดนะเด็ดทิมมันเสียเด็ดยอดมันทิม งานมีหลายหลายขนาดพี่น้อง เนาะเดี๋ยวพาไปบ่นี่พี่น้อง วันนี้บ่ได้เบิ่งเฮ็ดพี่น้องเบิ่งกาแฟนะครับเนาะ แล้วก็ที่มี ต้นแน่มีหน่วยแน่บ่มีหน่วยแน่พี่น้องพี่น้องคะกันไปเลย นะครับเพราะว่ามันตัดกิ่งไม้ครับผม ผมตัดกิ่งมันทิม เนาะ นี่ครับผมตัดจังสีพี่น้องนี่บ่ เขาตัดมองนี่ทิมนะเนี่ย เขาตัดจังสีเลยเนี่ยให้เอาไว้เอาไว้กิ่งนี่พี่น้องแล้วก็มันสิพุ่มต้นต่ำๆอย่างสีเนี่ย แล้วก็ให้ป้อมๆจังสีงามพี่น้องเนี่ยเนี่ย นะครับ นี่ให้ไปป้อมๆจังสีตัดยอดมันทิมครับผม นี่อันนี้ปลูกไม้พี่น้อง ปลูกหน่วย ที่กันครับผม นี่ครับผม มันมีหน่วยแบบนี้เนาะนี่ครับ อันนี้สองปีเองครับหน่วยเต็มเลยครับเพื่อนกัน ผมแม่มานะผมพี่น้องบุญนะ ปลูกบนเขาปลูกลักษณะลักษณะการปลูกกาแฟกับลักษณะคือมองไปเก็บเห็ดพี่น้องคือกันเลย มันเป็นดอยเนาะปลูกตามดอยตามตามที่เก็บเห็ดนั่นเลยคือกันเลย แต่แถวนี้สิบ่มีหินครับผม โอ้กิ่งนี่พี่น้องดู นี่ครับ หนักอึ้งกันด้วยนี่ นี่ นี่ครับ โอ้บึ้งพี่น้อง นี่ครับพี่น้องพูดนะ เขาปลูกลักษณะไปเป็นชั้นเขาเป็นเป็นสีเนาะ ลักษณะคือไปเก็บเห็ดนั่นเลยมึงคือเดียวกันลักษณะแต่ว่าแถวนี้บ่มีหินครับผม มันเป็นดินร่วนหมดนะครับบ่มีหิน นะครับเนาะกาแฟก็ มีแน่บ่มีหน่วยแน่พี่น้อง มันก็สิเละแน่เพราะว่าผมก็เฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเละตุ้มเป๊ะ ส่วนกาแฟที่เขาเก็บบ่หมดครับผมมันมันสิตกพื้นสินะครับเนาะเพราะว่ามันขึ้นครับนี่นี่ต้นกาแฟเปล่าเด้อแม่พี่น้องดู แค่มือมีแต่แนวเดียวพี่น้องดูดิเนี่ย เนี่ยต้นกาแฟนะครับนี่เขาเก็บบ่ทันแล้วมันมันมัน มันตกพื้นแล้วมันก็งองเนาะนี่ไม่อันหมดพี่น้องเนี่ย พูดเนี่ย มีแต่แนวเดียวพี่น้องดูดิต้นกาแฟนี่ นะครับ เราต้องมาดึงได้หญ้าเสียพี่น้องเนี่ยผมมาแต่ละมือเนี่ยมาเก็บทำงานแบบนี้ครับผม มันได้หญ้ามาดึงหญ้าถอนหญ้าทิ้งเนี่ย เนี่ยดูดิต้นกาแฟกองเลยครับผม คักว่าเห็ดพี่น้อง <laughs> คักว่าเห็ดละโงกพี่น้อง นี่ครับผม มันก็เป็นลักษณะนี้เนาะครับเนาะ แต่มาลูกกาแฟมันตกพื้นหลายขนาดพี่น้อง ที่มันงอกตามพื้นนะครับเป็นเป็นล้านนะเป็นล้านต้นเลยวะคือ หลายโพดพี่น้องดูดิมัน นี่ผมก็ปลูกไปทั่วแล้วพี่น้องเห็นไหมเนี่ย ที่ผมว่าเนี่ยพี่น้องผมต้องมาเด็ดอันสีพี่น้องนะครับ ผมต้องมาเด็ดยอดอันสีนะครับคือมือนะถ้ามากาแฟผมต้องมาเด็ดอันสีครับ เด็ดยอดอันสีออกเนาะนี่มันนี่มันแตกยอดไหมครับผม นี่แบบนี้ นี่ครับ ต้องเอากรรไกรตัดนะครับผม นี่ครับแบบนี้เนาะ นี่มันแตกยอดสีบ่ได้พี่น้องมันมันเปลืองอาหารเฮา นี่เราต้องเด็ดอันสีทิมเนี่ย เนี่ยบ่ให้บ่ให้มียอดสีไป ครับผม ชันคือกันนะพี่น้องชันคือเก็บเห็ดพุ่งข้างล่างพี่น้อง มันเป็นชันลงไปข้างล่างครับ นี่มันก็แตกเรื่อยๆยอดพี่น้องครับเด็ดออกเรื่อยๆนี่ นี่สิ แบบนี้เนาะนี่ฮะเด็ดเด็ดออกครับผม นี่แบบนี้บ่ให้มี นี่ครับแบบนี้ก็บ่ให้มี นี่ครับเนี่ย มันจะแตกคางมันจะแตกคางครับผมมันจะเป็นพุ่มนะเป็นให้เป็นพุ่มบังคับมัน นี่ครับผม นี่ก็ปลูกไม้เนาะปลูกประจำชั้นเขาสิพี่น้องมันชั้นเป็นสีเด้อ นี่ แม่นหมดเลยมีแต่แนวเดียวพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ปลูกไม้นะครับปีสองปีครับผม นี่ครับ ปลูกไม้นะครับนี่หกปัญญาด้วยกันนะครับผม นี่ครับ พูดพี่น้อง อาด ห่างแตนบางแง่ไปใส่ผมหมดแล้วเนาะ <laughs> นี่ครับเป็นสีเนาะ นี่ นะครับ มันก็จะแตกหย่อนไปนี่ประมาณนี้พี่น้องเราต้องมามาเด็ดนี่นี่พี่น้องมันเป็นสีเห็นปะ เห็นปะเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยอันนี้เห็นปะนี่นี่ อันนี้ห้อยห้อยตัดไว้อันนี้ผมต้องตัดอันนี้ออกเนี่ย แต่ตลาดต้องเอากรรไกรตัดด้วยครับเนี่ยบริดึงในสีบอคานด้วยนี่นี่เห็นว่ามันฉีกแล้วเนาะ นี่ครับเป็นสีมันต้องตัดเอาแต่ตัดนี่ครับผม เนี่ย นะครับแบบนี้นะครับบ่ให้มันขึ้นไปนะ มันจะเป็นพุ่มครับผมมันจะเป็นพุ่มคือตัวนี้เห็นปะ ถ้าจะได้พุ่มพุ่มแบบนี้ครับก็ต้องให้สูงแล้วเก็บง่ายครับผม นะครับไม่ใช่งานจังสี่ครับแต่ละมือ มาค้ำไปต้นกาแฟเลยแหละครับผมขี้หอนเฮ็ดละงูครับผมผม <laughs> นี่ครับเขาจะเป็นงานแบบนี้เนาะ แบบนี้ครับผม งานผม นะครับ ปลูกไม้ก็มี นะครับมีบัด นี่ครับมีหน่วยหน่วยละลายนี่ก็หน่วย ทางฝั่งนี้พี่น้อง อันนี้ปลูกบักลายเลย แต่ว่าเบิ้งบ่ทั่วถึงพี่น้องเออเละตุ้มเป๊ะ นี่ครับอันนี้ก็มีหน่วยนะครับฝั่งนี้นี่ครับ มันมีหน่วยเนาะนี่ตัวนี้ครับหน่วยหลาย ตัวนี้ก็มีกันดอกนี้ยอดปะพี่นั่นดอกอันนี้ ที่ลักษณะนี้เราไว้บ่ได้ให้มันดอกดอกอายุสูงๆมันบ่ได้ครับผม ผมต้องมาเด็ดสมืออันนี้มันเพลอตอนใดพวกนี้ครับผม นี่ เห็นบ่ยังสีบ่ไว้ครับอันนี้เห็นบ่มันแทงยอดสีบ่ได้ครับ มันบ่มีประโยชน์กับกาแฟเฮาที่เฮาปลูกไว้นะครับ นี่ต้องครับต้องให้ บ่ให้มีนะครับอันนี้ นะครับบ่ให้มีเอาทิ่มครับผมนี่ให้มันเป็นพุ่มจังซี่นะ นี่ครับต้นแบบนี้ก็เอาเรื่องกันได้เลย นะครับต้นน้อยๆสิเนาะนี่ครับ ปลูกสองปีครับ มันก็เอาเอาเรื่องขึ้นกันนะครับผมดอกมันหน่วยเต็มที่กัน นี่ครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งพ่อนี่พี่น้อง ที่พ่อนี่ผม ผมแทบบ่ได้แตะเลยพี่น้องแบบหกเลยแบบแบบเสียดายของพี่น้องผมเฮ็ดบ่ไหวพี่น้องตัวคนเดียวแต่เขาลูกนี้ผมปลูกเขาลูกนี้ประมาณสักห้าพัน ห้าพันต้นบ่แน่ใจพี่น้องเดี๋ยวห้าพันต้นนะเขาลูกนี้ฝั่งนี้เลยปลูกเขาลูกเนี่ย ผมดูแลได้อยู่แต่ฝั่งนี้น่าจะเป็นอีกสี่พันต้นพี่น้องแทบจะทิ่มเลยแบบเบิ่งบ่ไหวพี่น้องมันหลายโพดอยู่เนี่ยก็งามเลยงามเหมือนกันแต่เบิ่งบ่ไหวพี่น้อง มีดอกหน่วยเต็มเหมือนกันแต่ว่าเบิ่งบ่ไหวครับผมผมตัวผู้เดียวดูดิหน่วยเต็มเนี่ยดูดิ นี่ครับหน่วยมันเห็นปะครับพวกนี้ นี่ครับคือว่านะพี่น้องเวลาผม ผมจะมาเด็ดยอดเนี่ยมันแตกยอดเพิ่งสองอันเนี่ยแบบยอดมันขึ้นสองอันนี่ผมจะมาตัดตัดทิ้งเนี่ย ครับนี่แบบนี้เนาะนี่หน่วยเติมเหมือนกันนะครับผมนี่ นี่ครับพี่น้องคุณนะหน่วยมัน คุณนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งฟังพี่น้องหกขนาดเลยผมเดี๋ยว ไปเบิ่งจังหน่อยครับพี่น้องจะได้ก็มาเลยเนาะ อาดฝนตกหลายเหี่ยหมดเลยพี่น้องเอ้ยสมผม หน่วยมันหล่นหมดเลย ฝนตกหลาย อ๋อพี่น้องเอ้ยหกปัญญังพี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่น้องหกขนาดพี่น้องอยู่ดิ ต้นไม้ลมทับก็มีดูดิ แต่กาแฟนี่งามขนาดมันพี่น้องฟังนี่แต่ผมเบิ่งบ่ได้บ่ไหวดูดิ แต่ว่าผมต้องมาเคลียร์ไปดูนะกาแฟมันงามมันจะหน่วยยังไงเลยครับผม ดูดินี่กาแฟมันหน่วยไงแล้วก็ แต่กาแฟพวกนี้งามขนาดแต่บ่ได้มาเคลียร์ว่าเสียดายดิพี่น้องเอ้ยพาเบิ่งแต่คลิป เฮ็ดเนี่ยพี่น้องเขาต้องมาตัดดึงหญ้าทิ่มแบบนี้เนาะนี่ นี่ครับผม เนี่ยผมแบบนี้เนาะ นี่ครับมันต้องถอนแบบนี้ครับผมหญ้าแบบนี้ โอ้หลายขนาดครับผม นี่ครับหญ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ยขนาดที่ว่าเลย นี่ครับ ตอนที่ออกให้เบิดนี่ โอเคครับผม มันนี่ว่ามียังครับให้คลิปเบาๆครับ แต่เบิ่งแล้วโอ้ยเนาะพี่น้องผมก็ ทำใจเลยพี่น้องเอ้ย ดูดิหกปัญญาดูดิ โอ้ยตาตาพี่น้องเอ้ยโอเคครับผม แต่นี้ก็ฝากตามพี่ต่อไปนะครับเนาะผมก็ ใช้งานเขาเครียดมองนี้อีกครับผมแล้วก็จะได้ไปเฮ็ดคลิป มองได้มองหนึ่งคือว่านั่นแหละนะครับเนาะ นี่ครับมีแต่งานครับผม นี่ นะครับมีแต่งานครับนี่ก็ก็เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย โอเคครับเนาะ โอเคครับผม เห็นแล้วรู้สึกว่าอยากกว้างกระเป๋าใส่จักยกพี่น้องมองนี่เพราะว่ามันหกแห้งหลายเนาะ โอเคครับผมยังไงก็ฝากตามพี่ต่อไปนะครับเนาะอย่างนี้ก็ขอเคลียร์มองนี่ก่อนนะครับ คลิปช่วงนี้ก็ห่างๆแน่แล้วก็ผมก็จะเคลียร์กาแฟยันทีนะหกปันยังพี่น้องอยากคันแขวอีรีไปตอนนี้ไหมโอเคครับผมอย่าฝากติดตามพี่ต่อไปนะครับเด้อฝากให้กำลังใจนะครับอย่า อย่าลืมกันนะครับเด้อขอบคุณครับผมสวัสดีครับ